ได้วิ่งหน่อยค่อยยังชั่ว ดื่มน้ำดีกว่า
คุณดื่มน้ำคนนั้นไม่ได้นะครับ
นี่แกทำอะไรของแกไอ้คนเก็บขยะ
คุณห้ามดื่มน้ำคนนั้นเด็ดขาดเลยนะครับ
นี่มันน้ำของฉันทำไมฉันจะดื่มไม่ได้ เอาของของแกมานี่เลยนะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นี่นี่
คุณทำแบบนี้ทำไมครับ
นี่มันยังน้อยไปนะ วันหลังอย่าให้ฉันเจอแกอีก ไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
น้องคะน้อง
คะ
ทำไมน้องถึงทำแบบนั้นต่อผู้ชายคนนั้นล่ะ
ไอ้คนเก็บขยะคนนั้นเหรอคะ
ใช่
ก็อยู่ดีๆมันมาปัดขวดน้ำของฉันฉันก็ต้องเอาคืนสิ ฉันว่านะคะมันต้องเป็นพวกโรคจิตแน่ๆเลย
แต่เมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นเขาพยายามช่วยน้องนะ
ช่วยฉัน ช่วยยังไงช่วยจากอะไร หมายความว่ายังไงเหรอคะ
น้องดูนี่
ได้วิ่งหน่อยค่อยยังชั่ว จ้า ดื่มน้ำหน่อยแล้วกัน
คุณดื่มน้ำคนนี้ไม่ได้นะครับ
แกทำอะไรของแกเนี่ยไอ้คนเก็บขยะ
คุณห้ามดื่มน้ำคนนั้นเด็ดขาดเลยนะครับ
นี่มันน้ำของฉันทำไมฉันจะดื่มไม่ได้ เอาของแกมานี่เลยนะ
นี่คุณจะทำอะไรเหรอครับ
ทำอะไรอย่างนั้นหรอ นี่เนี่ยนี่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 เนี่ยนี่นี่
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ล่ะครับ
นี่มันยังน้อยไปนะ วันหลังอย่าให้ฉันเจอแกอีกไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
น้องคะ น้อง น้องเห็นหรือยังว่าผู้ชายคนนั้นเขาพยายามช่วยน้อง
ที่แท้เขาก็ช่วยฉันนี่เอง ทำไมฉันถึงเป็นคนแบบนี้เนี่ย เขาอุตส่าห์ช่วยฉันแท้ๆแต่ฉันกลับเหยียบของเขาเละหมดเลย ฉันว่าฉันไปขอโทษเขาดีกว่า คุณคะ
ครับ
ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันโวยวายใส่คุณ และยัง เหยียบของคุณเละหมดเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
ฉันนี่แย่จริงๆ คุณอุตส่าห์ช่วยฉันแท้ๆ แต่ฉันกลับ เหยียบข้าวของของคุณ
ไม่เป็นไรจริงๆครับ ผมเข้าใจคุณนะครับ ถ้าผมเป็นคุณ ผมก็ต้องปกป้องตัวเองแบบคุณแหละครับ
ค่ะ อ๋อเอางี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันไปซื้อของพวกนี้ให้คุณใหม่นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ แค่คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วครับ
ค่ะ
คุณผู้หญิงต้องระวังตัวเองให้มากๆนะครับ สังคมสมัยนี้อันตรายขึ้นทุกวัน
ค่ะ ว่าแต่ ทำไมคุณถึงมาเก็บขยะล่ะ
พอดีว่า ผมตกงานครับ ตอนนี้ผมยังหางานทำไม่ได้ ก็เลยต้องมาเก็บขยะพวกนี้เพื่อประทังชีวิตครับ
อย่างนี้นี่เอง เอางี้ไหมคะ ฉันเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้านี้ ถ้าคุณอยากทำงาน คุณมาหาฉันได้เลยนะคะ ฉันจะให้งานคุณทำ
จริงเหรอครับ
จริงสิ ฉันอยากได้คนดีๆอย่างคุณ มาทำงานที่ปั๊มของฉันค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณที่คุณช่วยชีวิตฉันไว้ ถ้าไม่มีคุณ ฉันก็คง ดื่มน้ำขวดนั้นไปแล้ว ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ครับ ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะครับ ที่ให้งานผมทำ
จ้ะ